สวัสดีค่ะ เรื่องเล่าชาวบ้าน เรื่อง ประสบการณ์นักศึกษาแพทย์ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปีก่อนตอนที่ผมยังเป็นนักศึกษาแพทย์ฝึกหัดในโรงพยาบาลใหญ่แห่งหนึ่ง ในห้องพักพยาบาล ผมและเพื่อนร่วมรุ่นมักได้ยินเรื่องเล่าขนลุกเกี่ยวกับห้องพักพยาบาลเก่าและสิ่งลี้ลับภายในโรงพยาบาล มีคืนหนึ่งที่ผมต้องอยู่เวรดึกคนเดียว เนื่องจากขาดแคลนบุคลากร เหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ก็เกิดขึ้น ขณะที่กำลังพักในห้องพักพยาบาลประมาณตี 3ผมได้ยินเสียงคนเดินเบาๆดังมาจากทางเดินที่ไม่มีใครอยู่ เมื่อผมมองออกไปนอกกระจกก็เห็นเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆใส่ชุดนอนสีขาว กำลังยืนจ้องมาที่ผมด้วยตาไร้ความรู้สึก ผมตะโกนถามว่า อยู่เตียงไหน เด็กผู้หญิงคนนั้นไม่ตอบ พอผมจะเดินออกไปหาเด็กคนนั้นก็หายไป ผ่านไปอีกวันขณะที่ผมกำลังทำการตรวจผู้ป่วยในห้อง ICU ผมสังเกตเห็นชายหัวล้านใส่เสื้อลายสก๊อตสีแดง นอนอยู่บนเตียงที่เพิ่งวางลงเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน เมื่อผมกำลังจะเดินเข้าไปตรวจใกล้ๆ จู่ๆเตียงกลับว่างเปล่าเหมือนไม่เคยมีใครอยู่ และในคืนเดียวกัน ผมยังได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือแบบแหบแห้ง มาจากห้องเก็บอุปกรณ์ แต่เมื่อเปิดประตูเข้าไปก็ไม่พบอะไรเลย หรือบางครั้งที่ผมออกตรวจตามตึกผู้ป่วย มักจะเห็นเป็นผู้หญิงเดินผ่านไปพร้อมกับเด็กเล็ก แต่ทว่าพวกเขากลับไม่มีเงาของตัวเอง และพอผมหันกลับไปจะถามว่าอยู่ที่ตึกไหนเป็นอะไร กลับเจอแต่ความว่างเปล่าทั้งที่ระหว่างทางเดินนั้นไม่มีห้องหรือทางแยกเลย ประสบการณ์เหล่านี้สอนให้ผมเรียนรู้ว่า โรงพยาบาลเป็นสถานที่ที่มีทั้งชีวิตและความตายอยู่ใกล้กันมาก บางครั้งสิ่งที่เรารู้สึกอาจจะสำคัญกว่าสิ่งที่เราเห็น การทำงานในสถานที่ที่มีทั้งความสุขและความเศร้า เราต้องมีความเข้มแข็งทางจิตใจอย่างมาก ถึงวันนี้ผมก็ยังไม่สามารถอธิบายทุกสิ่งที่เกิดขึ้นได้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ แต่ทุกเหตุการณ์นั้นได้หล่อหลอมให้ผมเป็นแพทย์ที่เข้าใจทั้งโลกของความจริง และโลกแห่งความลับ และที่สำคัญที่สุดคือเข้าใจหัวใจของมนุษย์มากขึ้น เพราะในที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นความกลัวหรือความสงสัย สิ่งที่เราต้องทำคือก้าวข้ามผ่านมันไปและทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เพราะนั่นอาจเป็นสิ่งที่ทั้งคนเป็นและคนที่จากไปแล้ว ต้องการจากเราก็ได้ เรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดซับที่ช่องเรื่องเล่าชาวบ้าน เพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าเรื่องต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ